พี่น้องเฮาบ่ว่าบ้านใดหลังใดเฮือนใดกลุ่มวัยใดก็มีไข่เนาะค่ะเนาะ กินไข่ค่ะ เพราะว่าไข่มีประโยชน์ทุกกลุ่มวัยนะคะ เหมาะสำหรับทุกกลุ่มวัย ไข่มีโปรตีน ไข่มีประโยชน์นะคะ สำหรับเปลือกไข่เนาะค่ะพี่น้อง เปลือกไข่พี่น้องถิ่มบ่ค่ะ พี่น้องเคยฮู้จักบ่ว่าเปลือกไข่ก็มีประโยชน์กับต้นไม้เฮาคือกันเด้ เปลือกไข่มีแคลเซียม มีประโยชน์กับต้นไม้เนาะค่ะ แต่พี่น้องอย่าฟ้าวเอาเปลือกไข่ไปใส่เด้อค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้เฮ็ดสิ่งนี้ก่อน อย่าฟ้าวไปใส่ต้นไม้เฮาเด้อค่ะ มันสิเกิดอันตรายกับต้นไม้เฮาเด้ มีประโยชน์ก็มีโทษคือกันเด้อพี่น้อง สิ่งใดที่มีประโยชน์ สิ่งนั้นก็มีโทษคือกันเนาะค่ะ อันในเปลือกไข่เฮาก็จะมีเมือกเนาะ มันเป็นอาหารของมด ถ้าเฮากำกำกำ เฮาตอกไข่ออกแล้ว เฮาก็กำไปใส่ต้นไม้เฮาเลย กะต้นไม้เฮามันก็สิเกิด อยู่ดีๆ ก็สิมีมดแดงไฟ ก็สิมีเพลี้ยไฟลายแดงขึ้น เอ๊ะ มาจากไสเนาะค่ะ ก็มาจากมดนั่นเองเนาะ เพราะว่าโปรตีนในไข่ที่มันยังอยู่ในเปลือกไข่น่ะ ก็เป็นอาหารของมดค่ะพี่น้อง มดก็เป็นพาหะของเพลี้ยไฟลายแดงเนาะ เมื่อมาสู่ต้นไม้เฮา เพิ่นก็นำเพลี้ยไฟลายแดงนั่นล่ะ มาขึ้นต้นไม้เฮา เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาอะมีศัตรูเนาะค่ะ มีเพลี้ยไฟลายแดง เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาจั่งค่อยเอามาเฮ็ดแบบนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนสิเอาไปใส่เนาะ เอาไปล้างน้ำให้ดีๆ ค่ะ เปลือกไข่ล้างน้ำตากแดดให้แห้งกรอบๆ แล้วก็มาขยำขยำแบบนี้ล่ะพี่น้อง เอามาขยำแบบนี้ เอามาคั่วซะก่อนเด้อค่ะ ตั้งไฟเนาะ เอากระทะเฮาตั้งไฟ แล้วก็เปลือกไข่ที่เฮาล้างแล้ว ตากแดดแล้ว เฮาก็เอามาขยำมุ่นๆ แบบนี้ค่ะ ขยำให้ส่วนย่อยเพิ่นจักหน่อยเนาะ เฮาสิได้คั่วง่ายซะดอก <laughs> คั่วเด้อพี่น้อง คั่ว คั่ว คั่วก่อนค่ะ คั่วก่อน <laughs> คั่วเปลือกไข่นั่นแหละค่ะเนาะ แล้วจั่งค่อยเอาไปใส่ต้นไม้เฮา สังเกตค่ะ ตะกี้แม่กำนันก็บ่ได้สังเกตเนาะ เอาไปใส่เลยเด้ ตอกไข่ทอดปึ๊บ เปลือกไข่ในมือก็ขยำ ขยำ ขยำว่าซั่น เอาไปถิ่มใส่อันกระถางต้นไม้ว่าซั่น ว่าให้เพิ่นกันหอยทาก ให้เพิ่นอันใส่ ให้ต้นไม้เฮามีแคลเซียมว่าซั่น เพิ่นว่า สักระยะหนึ่งก็สิมีมดแดงไฟมา สักระยะหนึ่งก็ โอ้ย คือมีเพลี้ยเนาะ คือมีเพลี้ยไฟลายแดงเนาะ ต้นไม้ต้นนี้ว่าซั่น บัดใดแท้เพิ่นมานำเปลือกไข่พี่น้อง เพราะว่ามดมากินเนาะ มดมากินอันโปรตีนอยู่ในไข่ที่เฮาบ่ทันได้ล้าง ที่เฮาบ่ได้ตากแดด ที่เฮาบ่ได้คั่วฆ่าเชื้อแบบนี้ เพิ่นก็ไปกินแล้วเพิ่นก็นำเป็นพาหะนำเพลี้ยไฟลายแดงต่างๆ ไปสู่ต้นไม้เฮา ซึ่งเป็นอันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาจั่งค่อยเอามาแบบนี้เด้อค่ะ หรือเอามาคั่วซะก่อนเนาะค่ะ เอามาคั่วให้มีเป็นสีดำจักหน่อยเนาะ <laughs> ก็สิได้สารอีกตัวหนึ่งเนาะ เพิ่นเอิ้นว่า อันทางวิชาการเพิ่นเอิ้นว่าได้สารคาร์บอนว่าซั่น ซึ่งเป็นผลประโยชน์กับต้นไม้ว่าซั่นว่านะ อันนี้เนาะ อันนี้เอามาตำเด้อบาดนี้ค่ะ พี่น้องเฮา คั่วแล้วๆ เฮาก็เอามาตำ ตำให้ละเอียดเลยเด้อค่ะ ตำให้ละเอียดเฮาแล้วก็ถิ่มไว้ให้เย็นซะก่อนเด้อล่ะ <laughs> คั่วฮ้อนๆ ตำมุ่นๆ บ่แม่นสิเอาไปใส่เลยเด้ เอาไว้ให้เย็นจ่อยๆ พุ้นเด้อพี่น้อง จั่งค่อยเอาไปใส่ต้นไม้เฮา ก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาอะได้รับแคลเซียมจากเปลือกไข่ ได้รับประโยชน์จากเปลือกไข่แบบบ่มีอันตรายใดๆ ทั้งสิ้นเนาะค่ะ เฮ็ดแบบนี้แล้วค่อยไปใส่ต้นไม้เนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ ก็เฮ็ดลองเบิ่งนะคะพี่น้อง เฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้า